สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเรียนวิชาภาษาอังกฤษอีกแล้วค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบเก้า ค่ะ เช้าวันจันทร์ที่ เก้า สิงหาคมค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องอะไรกัน มาดูพร้อมกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของคำบอกปริมาณ ในที่นี้เราจะมีให้อยู่แค่สามคำค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็คือคำว่า a lot of a few a little นะคะ สามคำนี้แปลว่าอะไรกันบ้าง มาดูคำแรกค่ะ คำว่า a lot of ตัวนี้แปลว่ามากหรือว่าจำนวนมาก ส่วนคำว่า a few แล้วก็ a little นะคะ สองคำนี้จะแปลว่ามีบ้างแต่ว่าจำนวนน้อยอ่ะ มีไม่มาก ทีนี้เราจะมาดูการใช้ค่ะคำแรกเลยนะคะ คำว่า a lot of นะคะ คำนี้เราสามารถใช้ได้ทั้งกับคำนามที่นับได้แล้วก็นับไม่ได้นั่นเองค่ะ หมายถึงอะไรล่ะ หมายถึงว่าถ้าเราใช้กับคำนามนับได้น่ะ เราต้องใช้กับคำนามที่เป็นพหูพจน์เท่านั้น แล้วในที่นี้ก็จะแปลว่าจำนวนมาก ส่วนถ้าเราใช้นำหน้าคำนามที่นับไม่ได้นะคะ หรือว่าเป็นคำนามเอกพจน์นั่นแหละค่ะ คำนี้ก็จะแปลว่าปริมาณมากนั่นเองค่ะอ่าทีนี้นะคะเราจะมาดูตัวอย่างของการใช้คำว่า a lot of บวกด้วยคำนามที่นับไม่ได้ก่อนค่ะ ตัวอย่างนะคะ There is a lot of orange juice. There is a lot of orange juice. แปลว่ามีน้ำส้มปริมาณมาก ในที่นี้ there is แปลว่า มี นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย ในที่นี้เขาบอกว่ามีน้ำส้มปริมาณมาก คำนามนับไม่ได้ในที่นี้ก็คือน้ำส้มถูกไหมคะ อ่านอกจากน้ำส้มแล้วเราสามารถใช้คำว่าอะไรได้อีก ตัวอย่างเช่น น้ำ ข้าว น้ำตาล แป้ง หรือว่าเงินนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูคำว่า a lot of ตามด้วยคำนามที่นับได้นะคะ ตัวอย่าง There are a lot of orange. There are a lot of orange. มีส้มจำนวนมาก ในที่นี้ there are ก็แปลว่ามีเหมือนกันนะคะนะ เมื่อกี้คำนามที่นับไม่ได้เราใช้ there is แต่พอเป็นนามนับได้ปุ๊บ เราใช้ there are มีส้มจำนวนมาก There are a lot of orange.
คำที่สองค่ะที่เราจะรู้จักกันก็คือคำว่า a few a few ในที่นี้นะคะ ก็ใช้ได้กับคำนามนับได้พหูพจน์ค่ะ เราจะใช้เขากับคำนามนับได้พหูพจน์อย่างเดียวเท่านั้น ความหมายของเขาก็คือ จะแปลว่ามีบ้างเล็กน้อย หรือว่ามีน้อยนั่นแหละ ซึ่งเป็นการให้ความหมายเชิงบวกนั่นเองนะคะ ตัวอย่างค่ะ There are a few apples. There are a few apples. มีแอปเปิลอยู่เล็กน้อย แสดงว่ามีไหม มีบ้างแต่ว่ามีน้อยนั่นเอง คำต่อมาค่ะ คำนี้อ่านว่า a little นะคะ อ่านว่า a little ไม่ได้อ่านว่า little นะคะ little คำนี้นะคะ เราจะใช้กับคำนามที่นับไม่ได้ค่ะ ใช้ได้แบบเดียวเท่านั้นนะคะ คือคำนามที่นับไม่ได้ค่ะ อันนี้จะให้ความหมายเชิงบวกนะคะ ซึ่งแปลว่ามีบ้างเล็กน้อย เหมือนกับคำว่า a few เมื่อกี้เลยนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างค่ะ There is a little water. There is a little water. มีน้ำอยู่เล็กน้อย ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าคำนั้นคือคำนามที่นับได้หรือว่าคำนามนับไม่ได้ มันมีวิธีสังเกตค่ะ ก็คือถ้าเป็นนามนับได้นะคะ จะมี a หรือ an นำอยู่ข้างหน้า ซึ่งมันจะเป็นรูปของเอกพจน์นะคะ หรือว่าอีกแบบหนึ่งก็คือจะมีการเติม s หรือ es ไว้ที่ท้ายคำนั่นเองค่ะ ส่วนคำนามที่นับไม่ได้ก็จะไม่มี a หรือ an ข้างหน้าจะเป็นแค่รูปของเอกพจน์อย่างเดียว แล้วก็ไม่ได้เป็นพหูพจน์ว่าง่ายๆคือจะมีแค่หนึ่งสิ่งนะคะ ตัวอย่างค่ะ คำนามนับได้นะคะ คำแรกเลย a sausage แปลว่าไส้กรอก ในที่นี้ไส้กรอกกี่อันคะ หนึ่งอัน เพราะว่าเป็นคำว่า a อยู่ข้างหน้า แสดงว่าอันนี้เป็นคำนามที่นับได้ ไส้กรอกหนึ่งชิ้น หรือว่าไส้กรอกหนึ่งอัน ต่อมาค่ะ a pancake ก็คือแพนเค้ก a cookie ก็คือขนมคุกกี้ a lemon a tomato นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะ ก็เช่นคำว่า ham honey bacon สังเกตนะคะ คำพวกนี้จะไม่มีคำว่า a หรือ an อยู่ข้างหน้านะคะ chicken pork butter juice yogurt lemonade อ่ะ นักเรียนพอจะย้อนกลับไปอีกสักนิดนึงได้ไหมคะ จำได้ไหมเอ่ยว่าเราเรียนเรื่องของ there is กับ there are ไปกันแล้ว จริงไหมคะ อ่ะ สองคำนี้อย่างที่คุณครูบอกเลย ความหมายของเขาก็คือคำว่ามี วิธีการใช้ส่วนใหญ่นะคะ นักเรียนจะเห็นคำพวกนี้มาใช้กับคำบอกปริมาณ เช่น สามคำที่ครูสอนไปก็คือคำว่า a little a few and a lot of นั่นเองนะคะ อ่ะ ครูย้อนนิดนึง there is เราก็จะตามด้วยคำนามเอกพจน์หรือว่านามนับไม่ได้นะคะ ส่วน there are เราก็จะใช้กับคำนามที่นับได้พหูพจน์นั่นเองค่ะ นอกจาก there is กับ there are แล้วเนี่ยนะคะ เรายังใช้คำว่า how much กับ how many กับคำบอกปริมาณพวกนี้อีกด้วย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคุณครูก็สอนหนูไปอีกแล้วเช่นกันถูกไหมคะ อ่ะ ก็ย้อนกลับไปว่า how much เราก็จะตามกับคำนามที่นับไม่ได้ค่ะ ส่วน how many ก็จะตามด้วยคำนามที่นับได้ ตัวอย่างนะคะ How much ham is there? How much ham is there? คำตอบก็คือ There is a little ham. There is a little ham. มีแฮมอยู่เล็กน้อย แสดงว่ามีบ้างนะ แต่มันมีน้อย ในที่นี้อาจจะหมายถึงสองแค่สองสามชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ ในที่นี้อีกอันนึง How much ham is there? How much ham is there? There is a lot of ham. There is a lot of ham. มีแฮมจำนวนมากค่ะ สังเกตนะคะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ How many bananas are there? How many bananas are there? มีกล้วยจำนวนเท่าไหร่ ในที่นี้นะคะ รูปที่เขาให้มามีกล้วยอยู่หลายผลเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้เขาก็เลยใช้คำว่า how many ค่ะ เพราะว่าหนูไม่สามารถที่จะไปนั่งนับกล้วยได้ว่ามีทั้งหมดกี่ลูกนั่นเองนะคะ อ่ะ คำตอบก็คือ there are a lot of bananas. There are a lot of bananas. มีกล้วยจำนวนมากนั่นเองค่ะ เขาก็เลยตอบแบบนี้นะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างสุดท้าย How many bananas are there? How many bananas are there? กล้วยเหมือนเดิมเลย แต่ว่ามีแค่สามผล สามลูกนั่นเองค่ะ คำตอบก็คือ There are a few bananas. There are a few bananas. มีกล้วยเล็กน้อย เห็นไหมคะ ในที่นี้เขาก็มีอยู่แค่ประมาณ สองถึงสาม ลูกนั่นเอง คือมีบ้างนะ แต่มีน้อยนั่นแหละ อ่ะ ทีนี้นะคะ เรามาลองทำแบบทดสอบกันดีกว่าค่ะ อันนี้ครูมีแบบทดสอบให้หนูทำแบบสนุกๆเฉยๆนะคะ หนูไม่ต้องทำลงไปในสมุดหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งเลย How many apples are there? How many apples are there? มีแอปเปิลอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ อยู่จำนวนเท่าไหร่ นักเรียนจะเลือกคำว่าอะไรดี ในที่นี้มีแอปเปิลอยู่สามลูกนั่นเองค่ะ ตอบ a few ค่ะ มีแค่เล็กน้อย มีนะ แต่มีไม่มาก มีเล็กน้อย มีแค่สองหรือสามลูกนั่นเอง ข้อที่สองค่ะ How much pork is there? How much pork is there? มีเนื้อหมูอยู่ชิ้นหนึ่งใช่ไหมคะ เราจะใช้คำว่าอะไรดี ใช่แล้วค่ะ ใช้คำว่า a little นะคะ a little เล็กน้อย มีน้อย แต่มีนะ อ่ะ ข้อต่อมาค่ะ How much orange juice is there? How much orange juice is there? ในที่นี้มีน้ำส้มเยอะมากเลย เลือกข้อไหนดีเอ่ย เก่งมากค่ะ เลือกคำว่า a lot of นะคะ แปลว่าปริมาณมากหรือจำนวนมากนั่นเองค่ะ ข้อต่อมาค่ะ How many tomatoes are there? How many tomatoes are there? Tomato ตัวนี้แปลว่ามะเขือเทศนะคะ เลือกคำไหนดีเอ่ย ค่ะ เลือกคำว่า a few เล็กน้อย ข้อต่อมาค่ะ How much lemonade is there? How much lemonade is there? ตอบคำว่า a little ค่ะ ข้อต่อมาค่ะ How many sausage are there? How many sausage are there? มีไส้กรอกอยู่จำนวนเท่าไหร่ ไส้กรอกอย่าลืมนะคะว่าเป็นจำนวนที่นับได้ไหมเอ่ย เป็นจำนวนที่นับได้นะคะ แล้วก็มีอยู่หลายอันด้วย เพราะฉะนั้นข้อนี้ถึงใช้คำว่า a lot of นะคะ มีปริมาณมาก ข้อต่อมาค่ะ How many lemons are there? How many lemons are there? ตอบคำว่า A few ค่ะ ข้อแปดค่ะ How much butter is there? How much butter is there? อันนี้เขาให้หนูเลือกคำขึ้นต้นประโยคค่ะ หนูจะใช้ there is หรือว่า there are ดีคะ ทั้งคู่แปลว่ามีหมดเลย มี เนย เล็กน้อย ถูกต้องค่ะ ตอบคำว่า there is นั่นเองค่ะ There is a little butter. There is a little butter. ข้อต่อมาค่ะ How many pancakes are there? How many pancakes are there? แพนเค้กในที่นี้มีทั้งหมดกี่ชิ้นคะ หลายชิ้นถูกไหมคะลูก เพราะว่าแพนเค้กเติม s ด้วย เพราะฉะนั้นเป็นคำนามที่นับได้นะคะ ตอบข้ออะไรดีเอ่ย ตอบว่า there are ค่ะ นามนับได้คือนามพหูพจน์นั่นแหละค่ะ จึงใช้คำว่า there are นะคะ There are a lot of pancakes. มีแพนเค้กจำนวนมากนั่นเองค่ะ วิธีการสังเกตการตอบนะคะ ถ้าหนูจะรู้ว่าหนูตอบอย่างไร อันแรกเลยให้หนูดูคำถามก่อน ถ้าเขาถามว่า how much หรือว่า how many อ่า สองคำนี้แยกชัดเจนอยู่แล้วว่าใช้กับนามนับได้หรือว่านับไม่ได้นะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ How many cookies are there? How many cookies are there? มีคุกกี้อยู่กี่ชิ้นคะในรูป มีอยู่สองชิ้นค่ะ ใช้คำว่าอะไรดีระหว่าง there is กับ there are เก่งมากเลยค่ะ ใช้คำว่า there are นั่นเองนะคะ ประโยคก็คือ There are a few cookies. There are a few cookies. มีคุกกี้อยู่เล็กน้อยอ่ะ ในที่นี้ก็คือมีอยู่แค่สองชิ้นถูกไหมคะ แค่นี้เองค่ะ คำตอบไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะ วิธีการตอบก็หนูแค่ดูคำว่าคำนั้นเขาถามเกี่ยวกับการบอกปริมาณแบบไหน แล้วหนูก็สามารถที่จะโยงไปว่าคำนี้ใช้กับคำนามประเภทใดนั่นเองนะคะ แล้วหนูก็จะสามารถหาคำตอบได้ง่ายๆแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยค่ะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการใช้เรื่องของคำว่า a lot of, a few and a little นะคะ ทั้งสามคำเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ บ๊ายบายค่ะ